เปิดโพสต์ล่าสุดธันน์ ธนากรและป้าแมว ด่าผมได้แต่อย่าด่าภรรยาของผม ธันน์ ธนากรโพสต์แล้วหลังยุ้ยโดนดราม่า เรียกได้ว่าป้าแมวดาวพระศุกร์หรือรุ่งกานดาเบญจมาภรณ์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ซึ่งบางช่วงบางตอนได้พูดถึงดาราสาวคนหนึ่งที่ออกสื่อว่าจะดูแลป้าตลอดชีวิต ซึ่งความจริงไม่ได้มาดูแลอะไรป้าเลยแม้แต่สลึงเดียว และงานนี้หวยไปออกที่นางเอกสาวเจ้าบทบาทยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่ม ก่อนที่เวลาต่อมาเธอก็ได้ออกมาเปิดใจเคลียร์ชัดๆว่า ยืนยันว่าไม่เคยพูดว่าจะช่วยเหลือป้าแมวตลอดชีวิต ไม่เคยเอาชื่อป้าแมวไปออกสื่อเพื่อเอาหน้าหรือทำให้ตนเองโด่งดัง และที่โพสต์ในอินสตาแกรมเพียงแค่อยากเป็นกระบอกเสียงช่วยเหลือเพราะอย่างน้อยก็เล่นละครมาด้วยกัน ล่าสุดธันน์ ธนากรสามีของยุ้ยทนอยู่เฉยไม่ไหวออกมาโพสต์ปกป้องภรรยาสุดที่รักว่า รู้มาตลอดว่าความยุติธรรมมันไม่มีจริง แค่เราจะทนอยู่กับมันได้แค่ไหน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องกับระบบบิดเบี้ยวของสื่อบันเทิง และเพจคอนเทนต์ต่างๆ ใครมีฝีมือก็เป็นนักข่าวสร้างคอนเทนต์ ได้เขียนคอนเทนต์เป็นหน่อยก็รายงานข่าวได้ จรรยาบรรณตอนนี้ต้องการแค่ยอดวิวยอดไลค์ เป็นการจูงแบบพวกมากลากกันไปสนุกในการตอบคำถามทายปัญหา ชื่อย่อที่ใส่อักษรมาทุกตัวไม่สนจิตใจของคนที่ถูกตีตราด้วยอักษรไม่กี่ตัว แชร์ช่วยช่วยเหลือ ต้องโชว์สลิปการโอน เราช่วยไปก็ไม่ได้บอกใคร ต้องโพสต์ว่าโอนเงินไปเท่าไหร่ เรามีความสุขแบบนี้และไม่จำเป็นต้องสร้างภาพไปบอกใครๆว่าเราดีนะ เลี้ยงดู อย่าปั่นมากเกินไปนะครับ การช่วยคนใครสะดวกแบบไหนก็ร่วมใจกันทำ สุดท้ายผลลัพธ์ก็คือให้ส่งถึงผู้ที่ขอรับให้ดีที่สุด ยุ้ยเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมาก มีแต่พลังบวกที่ดีให้กับทุกคน ใครอยู่ใกล้จะรู้ จากเหตุการณ์ตอนนี้ที่เกิดเขาเสียใจนะ เห็นจากแววตา แต่ก็พูดว่าไม่เป็นไร ผมเห็นแล้วเจ็บในหัวใจ ฝากให้นะครับ รู้ให้จริงก่อนจะเขียนอะไรนะครับ ด่าผมได้แต่อย่าด่าภรรยาของผมในสิ่งที่เขาไม่ได้เป็น